สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน ฟอนต์ให้กับตัวอักษรทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษพร้อมกันในครั้งเดียวนะครับ ในบางกรณีเนี่ยเอกสารของเราอาจจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษปนๆกันอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะ เปลี่ยนฟอนต์ให้กับ ภาษาอังกฤษเป็นแบบหนึ่งให้กับภาษาไทยเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าจะมาเปลี่ยนทีละอันก็คงลำบากน่าดู แต่ว่าเราสามารถ เปลี่ยนพร้อมกันทีเดียวได้เลยนะครับ วิธีการก็คือ ให้เลือก เนื้อหาทั้งหมดที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมก็ใช้วิธีกดปุ่ม Ctrl A นะครับ เพื่อเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ คลิกตรง แท็บ Home ตรงนี้นะครับ จะมีกลุ่มคำสั่งฟอนต์อยู่ให้คลิกตรงนี้นะครับ หรือวิธีที่เร็วกว่าก็คือการกดปุ่ม Ctrl D บนคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างฟอนต์ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้ในหน้าต่างฟอนต์เนี่ยนะครับ จะมี สอง ส่วนที่เราจะสนใจก็คือ ตรง Latin Text นะครับ แล้วก็ Complex Script ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Latin Text เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดฟอนต์ให้กับ ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาที่ใช้ ตัวอักษรละตินนั่นเองนะครับ ส่วนตรง Complex Script เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำหรับการ กำหนดฟอนต์ให้กับภาษาอื่นที่ไม่ได้ใช้ตัวอักษรละตินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะกำหนดฟอนต์ให้กับภาษาอังกฤษก็กำหนดที่ในส่วน Latin Text นะครับ แล้วก็ฟอนต์สำหรับภาษาไทยก็จะกำหนดที่ Complex Script ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากำหนดฟอนต์ให้กับภาษาไทยก่อนนะครับ ในส่วน Complex Script ตรงช่องฟอนต์เนี่ยนะครับให้คลิกนะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ ที เอช สารบัญ พี เอส เค นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ ตรง font style เนี่ย เราก็เปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ จะเป็น regular จะเป็นตัวเอียงตัวหนา ตัวหนาและเอียงก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับ อันนี้ผม ผมไม่เลือกนะครับ ไซส์ก็กำหนดไซส์ตามต้องการนะครับ อันนี้ผมกำหนดเป็นไซส์ สิบหก นะครับ ทีนี้ตรงส่วนของ Latin Text นะครับ เราจะกำหนดฟอนต์ให้กับตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อฟอนต์ ผมจะเป็น ผมจะใช้ Times New Roman นะครับ ส่วนไซส์นี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้สไตล์ก็ถ้าจะเลือกก็เลือกตามต้องการนะครับ เอาผมเลือกเป็น regular แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะ เลือกเป็น regular เหมือนกันนะครับ เป็นตัวอักษรปกตินะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเคได้เลย ทีนี้ฟอนต์ของเราก็จะเปลี่ยนนะครับ ภาษาไทยเนี่ยนะครับ ในส่วนของภาษาไทยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นฟอนต์ ที เอช สารบัญ พี เอช เค ขนาด สิบหก นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นฟอนต์ Times New Roman ขนาด สิบเอ็ด point ตามที่เราต้องการนะครับ นั่นก็คือวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ให้กับเอกสารที่มีหลายๆภาษาปนกัน อย่างเช่นภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยแบบนี้นะครับ โดยการเปลี่ยนทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานของท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ